มื้อนี้เนาะ มาเบิ่งการสาธิตวิธีเฮ็ดแจ่วบองของวัดป่าภูถ้ำซาว ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขั้นแรกก็เตรียมหาอุปกรณ์มาเนาะ กระเทียม ผักโบ แล้วก็อันข่าเนาะ หัวสิเข่อ หัวข่า หัวสิเข่อ หัวข่า หัวสิเข่อ แล้วก็มาซอยนะ แกะคักๆ กระเทียมกันเนาะ แกะเปลือกมันออกก่อน กระเทียมใหญ่ก็ กระเทียมน้อยก็ได้นะ แกะเปลือกคักแล้วก็ทุบ ทุบหรือว่าซอยก็ได้ หั่นดีๆ คักๆ ให้มันละเอียดมุนๆ ได้ตำง่ายเนาะ เพราะว่าเตรียมผู้ใหญ่ไปตำนะ ซอยหัวสิเข่อ หัวสิเข่อได้มาก็ซอย หัวข่าพร้อม เห็นได้กะ มื้อนี้มีได้หัวข่านะ ก็ลองเบิ่งว่าแซ่บบ่นะ แซ่บคือเก่าแหละเนาะ ขึ้นอยู่กับการเฮ็ดการทำฝีมือนะ เตรียมโซกไว้ดีๆ นะ ทีมงานมื้อนี้ก็ทีมงานชุดเก่านะ ปลาตัด ปลาออม ปลาเจม ปลาเจมหรือว่าปลาค่อม มาเฮ็ดถวายพระนั่นแหละ นั่นน่ะ แจ่วบอง ถวายพระ วัดป่าภูถ้ำซาวเนาะ เอา แล้วก็ซอยแล้วก็ไปโค่เนาะ โค่แต่ก่อน ที่เราซอยได้นะ หัวข่าก็โค่ กระเทียมก็โค่ ผักโบก็โค่ หรือหอมละ ผักโบก็หอมละ บางคนฮ้องว่าหอม บางคนก็ผักโบนะ บ้านเฮาผักโบเนาะ ผักโบใหญ่นะ โค่คักๆ คือมันแฮมดีๆ นะ ใช้ไฟอ่อนๆ นะ โค่ดี อุปกรณ์หายาก หาง่ายนะ อุปกรณ์ได้เลยก็เอาอันนั้น ว่าง่ายก็ ที่มีได้ก็มีต้องมันลำบากเนาะ ยังเดือดร้อนนะ แจ่วโค่ แจ่วก็โค่ดีๆ นะ เตรียมแฮมคักๆ นะ หรือว่าตำเอา ปั่นเอาก็ได้นะ อันนี้ปั่นเอานะ เนื่องจากว่าได้เคยปั่นอยู่เนาะ ยัดใส่ถ้วยคักๆ นะ ปั่นเอาแจ่วนะ แจ่วโค่นะ โค่ดีๆ นะ ปั่นคักๆ นะ ให้มันละเอียดนะ ส่วนผสมต่างๆนะที่เราเตรียมไว้นะ ได้เลยเอานั้นนะ ปั่นคักๆนะก่อนนะปั่นแล้วไปก่อน โค้ทุกอย่างโฮติเกอร์กับโค้ แต่ว่าโค้แยกเดียวนะเนาะ แยกเดียวมีในแมนโฮมเดียวนะ หรือจะโฮมเดียวโค้กัน คือเก่าอยู่มาแต่ว่ามันนั่นแหละ ผสม เวลาเฮาตะผสมมันละยะเนาะ โค้เสือเดียวแล้ว โค้แยกเดียว เสื้อน้อยเสื้อหลายแล้วก็มาตำโฮติเกอร์ก็ตำ ผักโบก็ตำ กระเทียมก็ตำนะ แต่ว่ากระเทียมกับผักโบก็ตำน้ำเดียวว่าอย่างนี้นะ ปลาค่อมนะ ปลาตัด ตำเฮาเด็กคักๆนะหมุน คักๆนะยำมันยำง่ายเนาะ รุ่น เฮานี่มัน เหี่ยววองหมดแล้วเนาะเหี่ยวมีค่อยแข็งแรงก็ตามอายุตามวัยนะเนาะ นี่ตาม นี่แรก หญ้าเหี่ยวนะเนาะ หญ้าเหี่ยวมาคิดแจ่วโคนะ แจ่วโคเทลงไป ตามความมักนะ อย่าเอาเผ็ดหรือว่าอย่าเอามีเผ็ดกระดอ อย่ามีเผ็ดกระดอนี่เนาะ แบบธรรมดาสบายๆนะแจ่วบอง มีเผ็ดกระดอนี่เนาะ สบายสบายกิน จำแจ่วเนาะ อย่างมีเผ็ดกระดอนะ ผสมเฮาเดียวหมดตำเฮาเดียวหมดนะ ในโซกนึงแหละเนาะที่เฮาเฮ็ดมาทั้งหมดนะ ส่วนผสมนะ ในโซกมันก็เต็ม
โอ้ยเบิ่งกันแม่นแหละเอาโลดมันเชื่อกูแท้
ตำเฮาเดียวคือเดียวหมดนะ ส่วนผสมคลุกเคล้าเฮา
นี่แน่กันนะเขาเว้าแล้วก็ได้เอาเนาะเขาเว้าแล้วก็ได้เอาตามนี้กูนี่กูเป็น
น้ำเดียวหมดนะ แล้วก็บาดนี้ก็เหลือปลาแดะเนาะ ปลาแดะก็ต้มบาดนี้ต้มปลาแดะ ต้ม
เอาไว้เตะให้เจอปลาต้มพอดีได้เจอปลาต้มพอดี
ปลาแดะ ปลาแดะก็ได้โนโน่ก็คักนะไอ้แจ่วบองนะ ปลาแดะแจ่วบอง มีเน้นเค็มก็ได้ เจอผงชูรสเจอ นั้นเรียบร้อยเลย ปลาแดะนี่ ต้มเจอ ตามมากเลยนะ จนแค้นกองนะต้มแล้วมากองจนให้มันเดือดน้ำมันแค้นๆแบบนี้แหละนะ ต้มเอาแค้นๆนะขูดแค้นๆเอา แค้นๆแล้วก็มาเทเทบาน เทก็ตำนะบาน ค่อยๆเทเนาะ เทหลายมันจะเปรี้โพดเนาะเอาพื้นเอ็ดแห้งๆนะแจ่วบองนะ ให้เป็นน้ำ นั่นมันแล้วโพดเนาะ เอาตอนปลาแดกนะกองดีๆเด้ปลาแดกนะ กองกลางออกคักๆนะ เอาแค้นๆเหนียวๆนะว่าพื้นมันนะ หรือว่าเอาเจาะเป็นเปะน้อยๆนะเนาะ ตำ ผสม โอ้ซิมมึงแล้วโอ้แซ่บ แซ่บแซ่บมากัน นี่นะ เจอไปเลยนะเจอมันพอดีนะเนาะ เจอลายมันเป๊ะโพดมันเป็นน้ำมีคักอีกละนะเนาะ อันนี้คือแล้วนะเนาะ คือแล้วนะพร้อมชิมได้เลยนะแล้ว เติมน้ำตาลพร้อมเนาะ น้ำตาลผงชูรสชิมมันมีคัก น้ำตาลผงชูรสแต่มีเน้นผงชูรสนะน้ำตาลเอานะ ขาดโหข่ามื้อนี้เนาะ โหข่ามีได้ เลยเอาตามที่มีนะหอมเบอร์มะกรูดนะบางคนเนาะ โคคือเดี๋ยวเบอร์มะกรูดข่าเบอร์มะกรูด โคเสียเดียว นี่แหละที่เราจบแล้ว วันนี้ก็เฮาโคตรโลนะเก็บไว้เนาะ ได้กินเถิงได้มีเสง่ายๆนะสำหรับมื้อนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับ เฮ็ดแจ่วบองของวัดป่าภูถ้ำซาวเนาะ